สวัสดีค่ะ ทุกคนทุกท่านค่ะ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆลูกหลานๆทุกๆคนจ้ะ วันนี้ก็มาลองปลูกต้นทุเรียนจ้ะทุกคน ก็ได้ซื้อมาหลายต้นอยู่ตรงนี้ก็จะเป็นต้นเงาะจ้ะทุกคน ก็ปลูกผสมผสานไปอะเนาะ ก็เนี่ยจ้ะ ก็ซื้อตรงนี้ก็จะเป็นพันหมอนทองจ้ะทุกคน หมอนทองก็จะมีหลายต้นจ้ะที่ซื้อมาเนาะ นี่ก็จะเป็นหมอนทองนั่นแหละจ้ะ ก็ซื้อมาหลากหลายจ้ะทุกคน ทั้งเงาะทั้งทุเรียนทั้งต้นเงาะต้นทุเรียนนะ นี่ก็พืชผักสวนครัวก็จะเป็นมะเขือก็ออกลูกให้ชมแล้วจ้ะ ตรงนี้ก็จะเป็นพวงมณีจ้ะทุกคน เป็นทุเรียนพวงมณี ก็อันนี้จะซื้อแบบต้นโตมาแล้วนะ ก็อันนี้จะเป็นต้นหมอนทองจ้ะ ทุเรียนหมอนทองอะจ้ะ นี่ก็จะเป็นเงาะจ้ะ ปลูกเงาะไปด้วยแล้วก็ทุเรียนไปด้วยจ้ะ เนี่ยจ้ะ ตรงนี้ก็จะเป็นหมอนทองอีกเช่นเคยจ้ะ เพราะว่าซื้อมาหลายต้นจ้ะหมอนทอง ซื้อรู้สึกว่าพันชนีจะมีอยู่2ต้นนะที่ว่าซื้อมา ตรงนี้ก็น่าจะเป็นพันชนีจ้ะ พันทุเรียนนะเนาะ เนี่ยจ้ะก็มาเดินฝนตกๆแล้วก็ปลูกทุเรียนจ้ะทุกคน นี่ก็จะเป็นผักสวนครัวบ้างอะไรบ้างก็ปลูกนั่นไว้ ตรงนี้ก็จะเป็นพวงมณีจ้ะ ก็จะมีผสมผสานต้นเล็กต้นใหญ่อะจ้ะ ก็ลองปลูกจ้ะทุกคน ช่วงนี้ก็หน้าฝนนะ ปลูกหน้าฝนนี่แหละจ้ะ ต้นนี้ก็จะน็อกอะไรป้าก็ไม่ทราบเหมือนกันจ้ะ อันนี้จะเป็น2เดือนแล้วจ้ะ หมอนทอง นี่ก็จะเป็นบวบเป็นอะไรเนี่ยจ้ะ ป้าว่าจะรื้อออกนะตรงนี้ นี่ก็จะเป็นพวงมณีจ้ะ พันพวงมณีเนาะ เนี่ยจ้ะ อันนี้ก็จะซื้อมาแบบต้นใหญ่ ใหญ่สักหน่อย สูงสักหน่อยจ้ะ สูงประมาณนั่นนะจ้ะ 160 เซนติเมตรได้ ตรงนี้ก็เป็นน่าจะทุเรียนแล้วก็ลองกองบ้างเงาะบ้างอะไรจ้ะทุกคน พอช่วงนี้ก็หน้าฝนก็ลองหัดปลูก เริ่มปลูกทุเรียนนะจ๊ะ ก็ขอขอบพระคุณทุกๆคนทุกๆกำลังใจนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ